สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดอาคารพลเอกอรชุนพิบูลนครินทร์ฟอกไตซึ่งจัดสร้างขึ้นเป็นอาคารสาธารณประโยชน์ทางการแพทย์โดยคุณหญิงอารยาพิบูลนครินทร์ราชเลขา ราชเลขานุการในพระองค์ขอพระราชทานพระราชานุญาตนำเงินร่วมทำบุญจากการจากไปของพลเอกอรชุนพิบูลนครินทร์อดีตนายแพทย์ประจำขบวนเสด็จใช้ในการจัดสร้างเพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีพระราชประสงค์ให้จัดสร้างอาคารดังกล่าวขึ้นสำหรับบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไตซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มต้องเดินทางไกลเพื่อไปรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ที่โรงพยาบาลจอมทองหรือโรงพยาบาลในตัวเมืองให้ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพปลอดภัยต่อเนื่องและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยเป็นอาคารสูงสองชั้นมีพื้นที่ใช้สอย แปดร้อยสี่สิบ ตารางเมตรโดยที่ชั้นสองเป็นห้องตรวจห้องหัตถการห้องพักคอยญาติและห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ ได้รับความร่วมมือจากสวทช.ในการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติทางทันตกรรมซึ่งพัฒนาขึ้นและนำมาติดตั้งสำหรับใช้วินิจฉัยโรคและวางแผนการรักษาด้านทันตกรรมและช่องปาก และชั้นที่หนึ่งประกอบด้วยห้องตรวจห้องพยาบาลห้องเก็บเวชภัณฑ์ห้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมและห้องควบคุมระบบต่างๆสำหรับเป็นหน่วยฟอกไตโดยได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่าหน่วยฟอกไตพิบูลสวัสดิ์มีความหมายว่าหน่วยฟอกไตที่มีความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์เริ่มเปิดให้บริการเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาให้การช่วยเหลือและสนับสนุนด้านต่างๆเช่นกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำสนับสนุนโรงพยาบาลในการจัดหาน้ำสะอาดสำหรับให้บริการฟอกไตทำให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับการฟอกไตพร้อมติดตั้งระบบกรองน้ำบริสุทธิ์สามารถนำไปให้บริการฟอกไตได้อย่างปลอดภัยผ่านมาตรฐานของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เข้าไปสนับสนุนเครื่องกาแฟและวัสดุอุปกรณ์สำหรับร้านกาแฟมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลรวมทั้งฝึกอบรมพนักงานประจำร้านโดยทำการฝึกที่ร้านกาแฟภูพยัคฆ์จังหวัดน่านปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่โรงพยาบาลให้มีทัศนียภาพสวยงามดูแลบำรุงรักษาสวนธรรมชาติบำบัด ที่ได้จัดทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้มีสภาพเรียบร้อยตามแนวพระราชดำริโรงพยาบาลสีเขียวรวมทั้งดูแลบำรุงรักษาสวนป่าเรียกนก เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ ห้าทับหกสาม เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ ห้าทับหกสาม เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ณโรงยิมเนเซียมโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเขตพญาไท ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อให้ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคมมีจิตสาธารณะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนสามารถเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตน การฝึกอบรมจิตอาสาครั้งนี้มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คนประกอบด้วยข้าราชบริพารในพระองค์ข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและภาคประชาชนจาก สามสิบสอง หน่วยงานซึ่งได้ทำการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เน้นการฝึกปฏิบัติการศึกษาเป็นคณะรวมทั้งการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจะมีภารกิจมากขึ้นคือนอกจากทำงานให้กับหน่วยงานตามตำแหน่งหน้าที่ของตนเองแล้วยังต้องเสียสละทำงานในหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ทำหน้าที่จิตอาสา สาม ประเภทได้แก่พัฒนาภัยพิบัติเฉพาะกิจได้อย่างมีประสิทธิผลต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนและเป็นตัวอย่างในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงแก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรณบริเวณสนามหญ้าหน้าศาลาสหไทยสมาคมด้านทิศเหนือในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดแต่งกายสุภาพแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทยสำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน